ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง หนึ่งล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี หนึ่งห้าหนึ่ง แปดหกหก สามสามสองแปด คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ข้อ เก้า ข้อนี้เขาบอกมาว่าวัตถุหนึ่งเนี่ย มีไอโซโทปกัมมันตรังสี Z จำนวน แปดจุดห้า มิลลิกรัม โดยที่เขาก็ให้ค่าครึ่งชีวิตมาเนาะเป็น สิบสอง ปี เขาถามว่าถ้าย้อนไป เจ็ดสิบสอง ปีที่แล้วเนี่ย วัตถุก้อนนี้จะมี Z กี่มิลลิกรัม โดยที่เขาบอกมาด้วยว่า หนึ่ง ปีมี สามร้อยหกสิบห้า วันเนาะ ข้อนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของ กัมมันตภาพรังสี ซึ่งเป็น part ของการคำนวณ สูตรที่เราต้องรู้เนี่ยก็คือ สูตรนี้ ก็คือตัว เอ็น ที เนี่ยคือ ปริมาณสารเมื่อเวลาผ่านไปที แล้วก็ เอ็น ศูนย์ เนี่ยคือ ปริมาณสารเริ่มต้น หลังจากนั้นเราจะคูณด้วย หนึ่งส่วนสอง แล้วก็ยกกำลัง อันนี้คือเวลาเนาะ ที่ผ่านไป แล้วก็ t เศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยคือครึ่งชีวิต ถ้าพี่ค่อยๆดูเนี่ยพี่ก็จะได้ว่า เออข้อมูลที่เขาให้มา พี่จะเขียนด้วยแต่ละสีเนาะ อย่าง ที่เขาบอกมาว่ามันมี แปดจุดห้า มิลลิกรัมเนี่ย อันนี้คือเป็น เอ็น ที เพราะว่าเขาบอกว่า มันเป็น เวลาที่ผ่านไปแล้ว เจ็ดสิบสอง ปีเนาะ ค่าครึ่งชีวิตเนี่ย ก็จะเป็น สิบสอง ปีเนาะ ส่วนที่เขาบอกว่าย้อนหลังไป เจ็ดสิบสอง ปี คือเหมือนเราคิดว่า เจ็ดสิบสอง ปีที่แล้วเนี่ยเป็น เวลาตั้งต้น อืม อันนี้ก็คือบอกค่า t เราก็เลยจะได้ว่าข้อนี้เนี่ยสิ่งที่เขาถามก็คือ ค่าของ เอ็น ศูนย์ นั่นเอง เราลองแทนค่าเข้าไปเนาะ ก็จะได้ว่า เป็น แปดจุดห้า มิลลิกรัม แล้วก็เท่ากับ เอ็น ศูนย์ คูณด้วย หนึ่งส่วนสอง เจ็ดสิบสอง ปี ส่วนด้วย สิบสอง ปี พี่ก็เลยได้ เอ็น ศูนย์ เนี่ยเท่ากับ แปดจุดห้าศูนย์ มิลลิกรัม คูณด้วยอันนี้ตัดกันเหลือ หก ก็เป็น สอง ยกกำลัง หก เนาะ ก็เป็น หกสิบสี่ คูณเลขออกมาเนี่ยเราจะได้ว่ามันเป็น ห้าร้อยสี่สิบสี่ มิลลิกรัม ก็เลยตอบข้อสี่ ข้อนี้จุดที่ต้องระวังก็คือ เออ โจทย์มันไม่เหมือนกับ โจทย์ปกติที่ เออ ส่วนมากเขาจะให้ ปริมาณตั้งต้นมาแล้วถามว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ หรือว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ อันนี้คือถามปริมาณตั้งต้น ก็อาจจะสับสนได้เนาะ แล้วก็ที่ระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของหน่วยว่า เออ เขาให้หน่วยตอนแรกเนี่ยมาเป็นหน่วยมิลลิกรัมนะ หรือว่าหน่วยของเวลาก็ต้องเป็นหน่วยเดียวกัน อย่างข้อนี้เนี่ยเขาให้หนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ย เออ มันก็เป็นข้อมูลที่ไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์เนาะ ก็สรุปคือข้อนี้เนี่ยเราก็ ดูข้อมูลตามที่พี่ได้บอกไป นำมาแทนค่าในสมการนี้ ก็จะได้ออกมาเป็นคำตอบนั่นเอง ก็ข้อนี้เป็นข้อที่ไม่ยากมาก อยากให้เก็บคะแนนกันได้เนาะ
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool